ห้องขับเคลื่อนด้วยตัวเอง เปลี่ยนสภาพเป็นรถได้ด้วย บริษัทของแคนาดาได้เผยความคิดในการขยายนวัตกรรมใหม่ จากรถที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง ไปเป็นห้องที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง ห้องที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Tridika สามารถถูกตั้งค่าให้เป็นรถ หรือสำนักงานก็ได้ ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ใช้เท่านั้น มันเป็นพาหนะที่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็ทำงานเหมือนกับรถไฟแม็กเลฟที่แล่นโดยแรงผลักดันของแม่เหล็ก ซึ่งคอยขับเคลื่อนยานพาหนะนี้ ก่อนที่มันจะถูกยกขึ้นไปทางด้านหน้าของอพาร์ตเมนต์ของผู้ใช้ หลังจากประตูของอพาร์ตเมนต์เปิดขึ้นเมื่อตรวจพบ Tridika ทว่าตอนนี้แผนนี้ยังเป็นไอเดียอยู่เท่านั้นนะ ยังไม่มีแผนการผลิตอย่างเป็นทางการ คุณผู้ฟังล่ะคะ อยากจะเห็นนวัตกรรมใหม่เนี้ยกลายเป็นความจริงหรือไม่ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ